สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับครูเหมียว
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะครูน็อต วันนี้นะคะในหน่วยที่ 8 นะคะ เรื่องที่ 5 ค่ะ กิจกรรมในครอบครัวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะครูน็อตเกี่ยวกับกิจกรรมในครอบครัวของเรานะคะ
ครับ
ให้เด็กๆนะคะไปฟังเพลงครอบครัวของฉันค่ะ ไปฟังเพลงกันเลย
ไปเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
อ่าครูเหมียวครับเดี๋ยวได้ไปฟังเพลงแล้วใช่ไหมครอบครัวของฉันแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาเรียนรู้ในกิจกรรมในครอบครัวของเราดีกว่าครูเหมียว
ใช่แล้วค่ะ การทำกิจกรรมใช่ไหมคะคุณน็อต
วันนี้ ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณเหมียวถามคุณน็อตก่อนว่าในครอบครัวของคุณน็อตเนี่ยเวลาวันว่างนะคะคุณน็อตหรือว่าที่เราทำกิจกรรมอยู่ตลอดเนี่ย
ครับผม
วันว่างเนี่ยคุณน็อตทำอะไรบ้างคะ
ครอบครัวของคุณน็อตชอบทำกับข้าวครับครูเหมียวกับข้าว
ใช่ค่ะ จะทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ครับร่วมกันแล้วครูเหมียวนะครับ
ครอบครัวครูเหมียวใช่ไหมคะถ้า
ใช่ครับ
มีเวลาเนาะอย่างเช่นอย่างครูเหมียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะครูเหมียวจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมาทำงานที่โรงเรียนเนาะช่วงเสาร์อาทิตย์ครูเหมียวจะได้กลับบ้านเพราะว่าครูเหมียวเนี่ยบ้านไม่ได้อยู่แถวโรงเรียนนะคะครูเหมียวกลับไปที่บ้านเนี่ยครูเหมียวก็จะทำกิจกรรมในครอบครัวเพราะว่าที่บ้านครูเหมียวเป็นบ้านสวนค่ะคุณน็อต
ครับผม ใช่ครับ อื
เป็นบ้านสวนค่ะช่วงนี้เลยนะคะจะปลูกผักผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดกับคุณน็อตก็จะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำสวนค่ะคุณน็อตนะคะแล้วเด็กๆล่ะคะในครอบครัวของเด็กๆเนี่ยในกิจกรรมวันหยุดทำอะไรบ้าง
ม ครับผม เออทำอะไรเลย
ใช่ไหมคะ มีกิจกรรมมากมายนะคะอย่างเช่นช่วงนี้เนาะถ้าเกิดว่า
ช่วงโรคระบาดอยู่คุณเหมียวเนาะอ่า
มีเวลาใช่ค่ะมีเวลาเนี่ยถ้าช่วงที่มีเวลาถ้ายังไม่เกิดโรคระบาดเนี่ยส่วนใหญ่ บางครอบครัวทำงานเหมือนคุณเหมียวเนาะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะคุณน็อตแล้วบ้านไม่ได้อยู่ใกล้เนี่ยก็คือวันว่างจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะพาไปเที่ยวพักผ่อน
ใช่ครับ อ่าใช่ครับสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์ ไปสวนสาธารณะไป
สวนน้ำอ่า
สวนน้ำสวนสนุกใช่ไหมคะที่เราจะได้ไปกันนะคะก็คือในครอบครัวที่บางครั้งไม่ว่างตรงกันนะคะหรือบางครอบครัวนะคะก็คือเมื่อมีเวลาว่างก็จะทำกับข้าวเหมือนบ้านคุณน็อตเนาะค่ะแล้วเหมือนบ้านคุณเหมียวเนี่ยก็คือถ้ามีเวลาว่างไปกลับไปที่บ้านก็จะเข้าสวนเพราะว่าที่บ้านมีสวนนั่นเองค่ะคุณน็อตนะคะ
ใช่ครับคุณเหมียว อืม
แล้วกิจกรรมที่บ้านของเด็กๆล่ะคะทำอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นให้เด็กๆเนาะส่งมานะคะว่าอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นถ้าอยู่ที่บ้านใครมีสวนนะคะหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ถ่ายภาพมาใช่ค่ะส่งมาให้ครูเหมียวกับคุณน็อตดูเนาะแต่ว่าช่วงนี้ใช่ไหมคะคุณน็อตยังเป็นโรคระบาด
อ่า ครับส่งรูปภาพ อ่าใช่ครับคุณเหมียว ใช่ครับออกไปไหนไม่ได้เลยครับช่วงนี้
เราไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมในครัวเรือนนะคะอาจจะเป็นทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะคุณน็อต
ครับผม
หรือว่าทำขนมต่างๆนะคะก็ให้เด็กๆส่งมานะคะว่าเด็กๆทำอะไรบ้างในบ้างนะคะวันนี้ครูเหมียวกับคุณน็อตขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับบ๊ายบาย